สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ EP ที่ 6 นะ EP ที่ 6 เนี่ย เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเข้าสู่วงการของนักพยากรณ์นะ กว่าจะเป็นวันนี้นะฝันของเรานะ ฝันเมื่อตอนเด็กๆ เราฝันว่าเราอยากทำอะไร เราอยากมีอะไรไปแล้ว ได้ไหมยังไม่ได้นะยังไม่ได้เลย แต่ชีวิตน่ะมันดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ มันดำเนินไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เราเนี่ย มันเหมือนต้องดิ้นรน ต้องดิ้นรนเพราะเรามีความฝันอยู่ <coughs> จบอะไรมาไม่สำคัญ สำคัญว่าเรา ดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่า ดูนะคะฟัง EP นี้ต่อไปว่า จริงๆแล้วพอเข้ามาสู่วงการของนักพยากรณ์ แล้ว อาจารย์มาประสบความสำเร็จในเรื่องของนักพยากรณ์ สมัยก่อนนะคะเป็นแค่ลูกจ้าง ไปทำงานบริษัทก็ได้เงินเดือนสมัยก่อนคุณรู้ไหมได้เงินเดือนเท่าไหร่ ไม่อยากจะพูดให้ฟังนะคะสมัยก่อนอาจารย์ มีเงินเดือนเท่าไหร่ตอนนั้นทำอยู่ที่ AFS นะคะแล้วก็ไปทำทัวร์ เงินเดือนตอนนั้นยังไม่ถึง 5,000 เลย ยังไม่ถึง 5,000 เลยนะสมัยก่อน โอ้ยหรูแล้วนะคะหรูแล้วนะเพราะว่าเราจบมาแค่ปริญญาตรีเนี่ย ตอนนั้นเงินเดือนแค่นั้นนะได้แค่นั้น ตอนสมัยอาจารย์จบมศ.5 มาใหม่ๆอาจารย์ได้เงินเดือน 1,500 บาท 1,500 บาท แต่พอเราไปทำทัวร์ แต่มันมีค่าอื่นๆนะคะค่า service charge ค่าน้ำอะไรค่าน้ำอะไรเงี้ย เราก็จะได้จากตรงนั้นเยอะหน่อย ทีนี้พอเรามาเข้ามาอยู่ในแวดวงนะคะ เราเข้ามาอยู่ในแวดวงของนักพยากรณ์ ก็เริ่มนะคะเริ่มไต่เต้า นะคะค่อยๆนะศึกษาต้องศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆ ชีวิตน่ะมันไม่ได้หยุดนิ่งกับการศึกษา <coughs> จนอาจารย์ เข้ามาสู่ วงจรของนักพยากรณ์เต็มตัวทีนี้ล่ะพูดได้เต็มตัวเลยว่า ฉัน คือหมอดู ฉันคือนักพยากรณ์ แล้วมันสร้างรายได้ สมัยก่อนเป็นลูกจ้าง สามีเลี้ยง บ้านช่องก็ยังไม่มี นะคะบ้านช่องก็ยังไม่มีดิ้นรนค่ะอาจารย์เนี่ยเป็นคนอยากได้บ้านมากที่สุด เป็นคนที่ชอบเรื่องบ้าน อยากมีบ้านไงความฝันของเราก็คืออยากมีบ้าน เราก็ ดิ้นรนหาซื้อบ้าน นะคะ ไปหาซื้อบ้าน ปรากฏว่า ก็ไปซื้ออยู่แถวคลองสี่ ตอนนั้นก็ผ่อนดาว คนรู้จักนั่นแหละค่ะให้ผ่อนดาว ก็ผ่อน พอผ่อนไปเรื่อยๆเขาเรียกที่จะโอน พอดีที่บ้านมีปัญหา เพราะแม่เอาที่ไปค้ำประกัน เพื่อนแล้วเพื่อนไม่ส่ง ปรากฏว่าถูกศาล สั่งยึดทรัพย์ ขายทอดตลาด พอได้ข่าวตรงนี้ปั๊บ เราก็วิ่งเลยวิ่งเต้นเลยนะคะไปขอซื้อที่แปลงเนี้ยที่อาจารย์อยู่เนี่ยคือ กู้มา600,000คุณเชื่อไหมแม่กู้มา600,000ไม่ได้ส่งเลย ไม่ทราบว่ากี่ปีแต่ขึ้นมาเป็น2 ล้านกว่า นะคะขึ้นมาเป็น2 ล้านกว่า อาจารย์ก็เจรจา ตอนนั้นพอเราเข้าสู่วงการดูดวงอาจารย์มีรายได้ วันหนึ่งเยอะมากสมัยก่อนนี่เยอะนะคะวันหนึ่งเนี่ย 6-7 พัน นะหมื่นกว่ามีหมดมีทุกวัน ดู200ดู300คือมันลูกค้าจะขยับราคาให้เราเอง นะคะแล้วก็เราก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆอาจารย์ก็จะเป็นคนที่ชอบ ค้นตรงนั้นค้นตรงนี้เอาตัวนี้มาปรับใช้ กับตัวเราเองเอาของอาจารย์ท่านนี้มาแล้วก็ไปดูอาจารย์ท่านนี้แล้วก็มาปรับใช้ นะคะจน อาจารย์เองเนี่ยต้องใช้คำว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของมหาสัตตเลข ดูเรียกว่าแม่นล่ะนะคะต้องเป็นคนที่ดูหมอแล้วต้องแม่น ดูไม่แม่นไม่ดู สอนไม่เก่งไม่สอนนะจนมาตอนหลังก็มาเขียนหนังสือ เรื่องของมหาสัตตเลข อาจารย์ไปวิ่งเต้นได้ที่มาได้ที่คืนมา บ้านก็เป็นกระต๊อบหลังเล็กๆไม่มีตังค์ แต่ก็ภูมิใจนะคะได้ที่แล้วได้ที่มา ประมาณ ไร่กว่าเกือบ2 ไร่ นะคะก็ซื้อที่มา พอซื้อที่มาปั๊บ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีบ้านแต่เรายังอยู่แฟลตอยู่นะอยู่อาคารสวัสดิการอยู่ ปรากฏว่าอาจารย์ก็เลยมาเขียนหนังสือมหาสัตตเลข เขียนเองเขียนใหม่ นะคะ เอาของอาจารย์ท่านนี้มาอาจารย์ท่านนี้มาเอามารวบรวมแล้วก็มาปรับเป็นตำราของเราเอง ก็จนในที่สุด คุณรู้ไหมว่าตอนนั้นขายหนังสือได้ เป็นล้าน ก็สร้างบ้านหลังเนี้ยมา แต่สร้างก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้สร้างหลังใหญ่ นะคะ ไม่ได้สร้างหลังใหญ่ จนสุดท้ายอาจารย์เองก็ เหมือนคนที่แบบดิ้นรนเนาะกระเสือกกระสน ซื้อรถได้รถ พี่ชายของสามีอ่ะ เขาซื้อรถตอนที่เราอยู่แฟลตนะคะอยู่แฟลตทหารเนี่ยเขาซื้อรถให้คันหนึ่งเป็นปิกอัพแต่ผ่อนกับเขานะคะ อาจารย์ก็เล่นแร่แปรธาตุเพราะมันหลายปีแล้วก็เปลี่ยน นะคะเปลี่ยนก็ซื้อรถเปลี่ยนเวียน รถมาเรื่อยๆแต่ตอนแรกขับไม่เป็นสามีขับไม่แต่สามีไม่ค่อยอยู่ด้วยไง <laughs> ไปอยู่ต่างจังหวัดซะเยอะ เราก็ต้องดิ้นรนขับเอง แต่สุดท้ายจะไปรู้ไหม ขับจนตัวเองจนแฟนไม่ได้ขับ นะคะขับจนตัวแฟนไม่ได้ขับอาจารย์ก็ขับไปนู่นไปนี่ตลอดนะคะอู้ช่วงนั้นเงินดีมากค่ะเงินดีมาก ก็ซื้อรถ หลายคันเลยนะคะซื้อรถหลายคันเลย แต่แล้วก็ พอมีสตุ้งสตางค์อีกนิดหนึ่งก็เลยมาต่อเติมบ้านทำบ้าน มาเจอปี54นะคะมาเจอปี54น้ำท่วม โอ้ยซ่อมบ้านเป็นการใหญ่นะคะหมดทำบ้านนี้ไป2 ล้านกว่า ปรับปรุงพื้นที่ถมดินอะไรต่ออะไรหมดนะคะ ก็เนี่ยค่ะผลพวงนะคะยังมีอะไรที่เล่าอีกเยอะแยะมากมายนะคะเอาไว้เจอกัน EP หน้านะก็จะไปเล่าลึกๆลงไปอันนี้เป็นแค่ พื้นๆกว่าจะได้มาถึงวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดแล้วก็ลงไปลึกๆอีกทีหนึ่งว่าการดำเนินชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะคะเจอกัน EP หน้าติดตามนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ มาดื่มโกโก้กันค่ะ